ไม้ เออเอาไม้เข้าไปวางตรงกับที่เล็งก่อนหันไปดูสิตรงไหม ตรงใช่ไหมสมาธิอยู่ที่ลูกนะสมาธิอยู่ที่ลูกแล้วหัวเต็มเต็ม นั่นแหละ
อุ้ย ออกเลยอ่ะตีออิกเลย
ไม่อะไรน ดหน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวไปชิปได้ไม่เป็นไรโอ้โห
อย่าเต้นท่าเหรอ เต้นท่าเหรอ
สวยสวย
โอ๊ย
อ่า มาน้องเจ้า
โอ้ตรงกับธงแหละ
หืมน่าเห็นธงไหมเนี่ย
เอา
นี่ไงธงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
ลูกเหรอลูกให้อีกแล้วอ่ะ
ธงอยู่ตรง
ขอโทษนะ
เหลืองๆของลุงเนี่ย
ขอโทษ
ดูเลงก่อนค่ะ
เนี่ย ธงอย่างเงี้ย นี่แหละ
โอ้ยังอยู่แม่นึกว่าตกทราย
เอามานี่ เฮ้ยเอามานี่